ค่ะ
เออ
ใหญ่ไปกว่านั้นก็คือช้างค่ะ
ครับ
บุกเข้ามาในพื้นที่ตำบลสาริกานครนายก
อืม
สามตัวเลยนะคะ ตอนตีสี่ โอ้โห เดือดร้อนชาวบ้านนะคะ นี่พอสว่างปุ๊บก็เห็นชัดเลยนะคะ
โอ้ อันนี้หมู่บ้านเหรอฮะ
นครนายกนะคะ ตรงนี้ อ๋อ มันเป็นพื้นที่ใกล้ๆกับเขาใหญ่อะนะคะ แต่ว่าก็อยู่ในพื้นที่หมู่บ้าน
โอ้ โหนี่เดินเข้ามาในหมู่บ้านจัดสรรเลยนะ
ตำบลสาริกา ใช่ แล้วก็
เหมือนมาเดินเล่นในบ้านจัดสรรอะ
ค่ะ อันนี้เป็นอุทยานค่ะ
เออ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ผลักดันออกไปนะคะ ให้ห่างจากชุมชนแล้วก็ให้กลับเข้าไปในเขตอุทยาน
อืม
เป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ก็ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงกว่าจะผลักดันได้สำเร็จ ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เก้า ของตำบลสาริกานะคะ ผู้ใหญ่ศักดิ์สิริเนี่ย เขาบอกว่าถือเป็นการผลักดันที่ค่อนข้างง่าย ให้ช้างเนี่ยข้ามถนนไปนะคะ แล้วอพปรก็ปิดถนนเพื่อให้ช้างข้ามให้อย่างปลอดภัย
อืม
สาเหตุที่มันลงมาก็อาจจะเป็นเพราะอาหารข้างบนมันน้อยหรือเปล่า เออ เออ เป็น เป็นไปได้นะ น่าจะขาดแคลนอาหาร เอ๊ะ หน้าฝนก็ไม่น่าจะขาดนะคะ
ครับ
อ่ะฟังผู้ใหญ่นะคะ
อ่า
ก็ค่อยๆผลักดันไปครับบางช่วงเขาดื้อหน่อยก็ใช้ลูกบอลบ้าง นะครับแต่ว่าพยายามไม่ใช้ก็เช้านี้ก็ไล่ง่ายอยู่ครับก็ง่ายอยู่เพราะว่า
อืม อืมอุปสรรคมีไหมฮะอุปสรรค
อุปสรรคก็ก็ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับก็มีชาวบ้านบ้างแต่เราก็ ปิดปิดถนนบ้างอะไรเงี้ยก็ ก็ไม่ค่อยมีครับ
อืมช่วงระหว่างการข้ามถนนของช้างเนี่ยฮะ
ครับก็ให้ กู้ภัยนะครับแล้วก็อพปรตำบลสาริกาปิดถนน เวลาเขาจะขึ้นข้ามถนนอะไรเงี้ยก็ปิดถนนกันรถครับ
ทำไมช่วงนี้มันทำไมช้างถึงออกมาเยอะจัง
ก็ ช่วงนี้เยอะมากครับ
คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากบนเขาใหญ่ไม่มีอาหารไหม
ก็ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือช้าง
อืม
ตอนนี้มีปัญหาทั่วประเทศเนาะก็
อืม
มันจะหารัศมีหากินมันจะกว้างไปเรื่อย
อุปสรรคของการไล่ช้างวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เรื่องฝนนะครับ แล้วก็ป่าที่รกทึบอะครับ
อืม
ทำให้มันยากกับการเดินข้ามมามันเละ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
ช้างช้างที่พบเนี่ยมันช้างใหม่ช้างเก่า
ช้างเก่าครับเป็นสามตัวเดิมครับ
สามตัวเดิม
ครับผม
ตอนนี้มันหากินลงไปลึกลงไปอีกแล้ว
ครับเริ่มไปไกลครับตอนนี้ขยาย
ตัวเดิมก็คือ